คุณพระช่วยวันนี้ชวนไปหลอนกับเรื่องผี
อันนี้ผีปอบอันนี้เป็นผีกระหังอันนี้เป็นผีกระสือ
อืม อันนี้ผีโบราณ
อันนี้ผีโบราณ
ผีโบราณ
มาทายกันดูสิว่าดาราคนนี้คือใคร
ใครครับ
โอ้ย
ใครครับ
โอ้ย
โอ้โห มา
โอ้โห
โอ้โห ถ้าตอบไม่ได้ก็คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ
ครับ
อ่า
สำหรับพี่คนนี้
ณเดชน์
ณเดชน์ เฉลยครับผม
Yes
และบทเพลงจากคุณพระช่วยออเคสตราเชิญสดับรับชมได้วันนี้ครับ
กลับเข้าสู่วัฒนธรรมอารมณ์ดีกับคุณพระช่วยครับผมอ่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาพูดคุยครับ เกี่ยวกับเรื่องผี
อุ้ยฟังแล้วขนลุกแต่ผมอยากฟังพี่เท่ง
<laughs> เออ
ชอบ
บางคนกลัวผีนะแต่ชอบฟังผี
ครับ นี่เลยครับยกมือเลยฮะ
เออ
ชอบมากเลยพี่แต่จะให้เห็นเป็นภาพจับต้องได้
ครับ
พูดถึงหนังไทยในช่วงปีนี้พี่
อืม
จะบอกว่ามีหลายเรื่องมากๆที่ทะลุเป็นร้อยล้านเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธี่หยด
อ่า
สัปเหร่อ
อ่า
ล่าสุดนี่
อนง
อนง
เออ
อุ้ย ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย
อืม
หนังผีหมดเลยพี่
ใช่และผีบ้านเราเยอะนะ
จริงครับ
ผีแต่ภูมิภาคก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ
ผีที่ว่านี่ผีจริงๆ
ผีจริงๆ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาเปิดสารานุกรมผีกันว่ากันด้วยเรื่องผีเลยครับพบกับกูรูท่านนี้นะครับท่านศึกษาวิชาการด้านนี้เลยท่านเป็นรองศาสตราจารย์ดรอภิลักษณ์เกษมผลกูลครับต้อนรับอาจารย์ครับสวัสดีครับครูไก่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฮะ
คนละไก่
อาจารย์ไก่เหมือนกัน
อาจารย์ไก่แล้วกันนะเดี๋ยวจะงง
อาจารย์ไก่ จะได้ไม่ซ้ำกับครูไก่สุรัตน์
อ๋อ ถ้าพูดถึงว่าผีกับวัฒนธรรมไทย เกิดขึ้นมาได้ไงครับ
จริงๆต้องต้องบอกก่อนว่าผีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความกลัวเนาะเอ่อเวลาที่เรากลัวแล้วเราก็เริ่มจินตนาการแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นที่มามันคืออะไร
ครับ
รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถ้าเราเห็นแสงเราก็เริ่มจินตนาการว่าแสงนั้นน่ะใครที่มันเป็นคนทำให้เป็นรูปร่างอย่างนั้นแล้วรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรก็จะเริ่มบอกละว่าสิ่งนั้นหน้าตาเป็นอย่างนั้นสิ่งนั้นหน้าตาเป็นอย่างนี้
ครับ
อืม
ผีกับวิญญาณ เรื่องเดียวกันไหมครับ
ผีกับวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันจริงๆมันมีคำหนึ่งคำว่าขวัญด้วยคนไทยในประเทศไทยปัจจุบันเราเรียกว่าให้ครบสามสิบสอง
ครับ
ขวัญมีสามสิบสองก็เหมือนกับอวัยวะสามสิบสองเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรไปนิดหน่อย
เสียขวัญ
เสียขวัญ
อืม
เราก็ต้องเชิญขวัญกลับมา
ขวัญหาย
ขวัญหายก็ต้องขอค่าทำขวัญ
ขวัญเอ้ยขวัญมา
เออ เออใช่
ขวัญเอ้ยขวัญมาใช่ไหมครับ
เออแบ่งหมวดผีได้ไหม
ครับ
มันมีกี่ประเภท
จริงๆผีเนี่ยถ้าถ้าเราพูดถึงเกณฑ์ก่อนนะครับ
อ่า
มีหลากหลายเกณฑ์สมมติว่าผมยกตัวอย่างสามเกณฑ์ก่อน
ครับ
อย่างเกณฑ์แรกเนี่ยถ้าเราบอกว่าเป็นผีที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเนี่ยคือ
ผีบ้านผีผีบ้านผีเรือนงี้เหรอ
อ่าใช่ครับผีบ้านผีเรือนอย่างเช่นคนทั่วไปเนี่ยจะรู้จักผีบ้านผีเรือนแต่จริงๆไม่ใช่ผีเดียวกันนะครับผีเรือนเนี่ยคือที่อยู่อาศัยเราเนี่ยเราเรียกว่าเรือน
อ่า อืม
ครับ
แต่บ้านเนี่ยคือหมู่บ้าน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอย่างเวลาคนเหนือเนี่ยเขาไม่เรียกว่าบ้านเขาเรียกว่าเรือน
อ่าเรือน
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าผีเรือนเนี่ยคือผีบรรพบุรุษที่อยู่ในเรือน
ในบ้านเรา
ปู่ย่าตาทวด
อยู่ในบ้านที่เป็น house ไม่ใช่บ้านที่เป็น village
เออโห
บ้านที่เป็นสิ่งก่อสร้างหลังเดียวของเรา
ที่เป็นสิ่งของของเราใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยอันนี้เป็นผีบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คอยดูแลเราเนี่ยคือผีเรือนผีบรรพบุรุษตายไปจะเป็นผีเรือนแล้วเสร็จแล้วหลายๆหลังรวมกันก็จะเป็นหมู่บ้านอันนั้นก็จะมีผีบ้าน
อืม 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 อืม
ผีบ้าน
คอยดูแล
แล้วผีเจ้าที่เจ้าทางอ่ะ
ผีเจ้าที่ก็คืออยู่รอบๆเรือน
อืม
อยู่รอบเรือนเราแต่นอกนอกชายคาเรือน
ไม่เข้ามาในเรือน
เออ
อันนั้นผีเจ้าที่ดูแล
อ๋อ ถ้าเกิดพูดถึงขอบเขตจากเล็กไปใหญ่อาจารย์
พื้นที่ service พื้นที่บริการ
พื้นที่บริการเล็กสุดในตัวบ้านเลย ผีเรือน
ผีเรือน
รอบๆบ้านเรียกว่าผีเจ้าที่
ผีเจ้าที่ใช่ครับคอยดูแล
รอบๆหมู่บ้านทั้งเวิร์กเนี้ย
อันนี้ผีผีบ้านหลายๆบ้านรวมกันเรียกผีเมือง
ผีบ้าน อ๋อ ก็ใหญ่ขึ้น
แล้วก็ถ้าหัวหน้าผีเมืองเนี่ยก็จะเป็นผีวีรบุรุษ แต่ถ้าอีกเกณฑ์หนึ่งเนี่ยเอ่อเราใช้เรื่องของคุณกับโทษอันนี้แบ่งตามโบราณเลยแบ่งตามพญาอนุมานราชธนเลยบอกว่าผีแบ่งออกเป็นสองประเภทคือผีดีกับผีร้าย
อ่า
เทพเทวดาทั้งหลายเราเราไม่เรียกเทพเทวดาเราเรียกว่าผีดี
ครับ
อืม
ผีร้ายก็คือผีที่มาทำร้ายเรา
อืม
พวกเป็นที่เป็นปีศาจทั้งหลายอะไรเงี้ย
อ๋อ
อีกเกณฑ์หนึ่งก็คือผีโบราณผีในอดีตผีรุ่นเก่าผีรุ่นใหม่ผีรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นประเภทของผี
ครับ
เช่นอันนี้ผีปอบอันนี้เป็นผีกระหังอันนี้เป็นผีกระสือ
อืม อันนี้ผีโบราณ
อันนี้ผีโบราณ
ผีโบราณ
อ่า
แต่ถ้าผีรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีการสถาปนาเป็นตัวตนเช่นพอตายไปแล้วเนี่ยคนก็จะไปเรียกเป็นผีชื่อนั้นชื่อนี้เลยเช่นผี นักศึกษาหอสี่
อ๋อ เฉพาะจุด
ผีหอสี่
เฉพาะจุดเกิดเหตุ
อ่าหรือว่าผีแหกโค้งผีช่องแอร์
โค้งนี้ผีดุ
อ่าใช่ผีทางโค้งผีแหก
เออใช่
ผีทางโค้งผีแหกโค้งแต่จริงนะอุ้ย
โค้ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
เจอผีหลอกผีโรงแรมนะ
อ่าผีโรงแรมใช่
ผีโรงแรม
พี่คิดดีไม่ได้ก็จะ
ไม่รู้ผีอะไรนะ
พี่เท่งคิดดีไม่ได้อีกแล้วพี่
คนแต่คนจะถามว่าทำไมไปโรงแรม
ก็ไปที่นอนไงอาจารย์คุยกันดีๆนะ อาจารย์ถ้าพูดถึงการเข้าทรงอะ ร่างทรงอะส่วนมากทำไมถึงเป็นผู้หญิง
ครับก็แต่เดิมเนี่ยเราเชื่อว่าสังคมหญิงเป็นใหญ่นะครับสมัยก่อนเนี่ยแล้วเราก็เชื่อว่าในโลกวิญญาณเนี่ยนะครับก็ผู้หญิงเนี่ยก็มีจิตที่สื่อสารกับอำนาจเหนือธรรมชาติได้บางสังคมก็เชื่อว่าฤดูเนี่ยมันคือสิ่งที่แสดงพลังอำนาจ นั้นไม่เชื่อเราลองสังเกตผู้หญิงนะครับผู้หญิงในช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่หงุดหงิด
อืม
ก็จะเป็นช่วงที่มีพลังงานสูง
มีพลังอำนาจ
มีพลังอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพศหญิงเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับอำนาจเหนือธรรมชาติได้จึงใช้ร่างทรงเป็นผู้หญิงมาก่อนหรือว่าการสืบสายเนี่ยเช่นการถือผีมด หรือผีฟ้าเนี่ยก็ต้องถือจากทายาทฝ่ายหญิงเท่านั้นอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเป็นผู้หญิงมาก่อน
นับจากโบราณมาผู้หญิงแต่ทุกวันนี้ร่างทรงผู้ชายก็เริ่มมีแล้ว
ใช่ ก็มีแล้วใช่ครับเพราะว่าเพศเท่าเทียมกันทุกๆเพศเท่าเทียมกัน
ครับ <laughs> แม้กระทั่งมิติของผีด้วย
มิติใช่
อีกหนึ่งผีครับอาจารย์ กุมารทองครับกุมารทองนับว่าเป็นผีดีหรือผีร้ายครับ
จริงๆกุมารทองถ้าถ้าในมุมคนเลี้ยงก็คิดว่าน่าจะเป็นผีผีดีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วในมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นผีร้ายถ้าสมมติว่าเอาใช้ไปทำร้ายคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบางทีมันก็อาจจะแบ่งไม่ไม่ได้ชัดเจนว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองใครนะครับนะครับ
ครับ กว้างๆไว้อังั้นอีกอีกนิดนึงครับอีกสักประเภทหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ผีฟ้า ผีกะ ผีปอบ
ครับ ครับ
ต่างกันไหมครับอาจารย์
ต้องออกตัวก่อนว่าในแต่ละวัฒนธรรมอาจจะมีความเชื่อที่
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่ว่าข้อมูลที่ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยก็บอกว่าถ้าเรานับถือผีฟ้าแล้วแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีการบูชาหรือว่าไม่ได้มีการให้ของเส้นได้ได้พอสมควรเนี่ยนะครับพอท้ายสุดแล้วเขาก็ต้องไปออกหากินเองลักษณะเดียวกันก็คล้ายๆกับผีกะซึ่งเดิมก็อาจจะไปนับถือผีมดทางทางล้านนาใช่ครับแล้วพอไม่ได้ให้เขากินก็เลยกลายเป็นผีกะซึ่ง
อีกประเภทหนึ่งอาจารย์
เต็มๆเราเรียกว่าผีผีตะกะ
อ๋อเหรอครับ
ก็เลยไปกินตับไตไส้พุงคนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะที่อยู่ในพาราไดม์ชิฟเดียวกันคืออยู่อยู่ในวิธีคิดเดียวกัน
อืม อืม อาจารย์ผีที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยเป็นผีที่ Amazing มากผมชอบมากเลยเนี่ยผีกระสือ
ครับ
มีไฟในตัวด้วยแล้วผีอีกอย่างอะไรเรียกผีลูกไฟญี่ปุ่นอันนี้ถือว่าเป็นตัวเดียวกันไหม
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันอยู่ในวิธีคิดเดียวกันว่าพอมนุษย์เนี่ยเห็นลูกไฟลอยมา
เออ
ถ้าสมมุติว่าคนอยู่ประเทศหนึ่งจินตนาการออกเป็นอย่างหนึ่งคนอยู่ในอีกประเทศหนึ่งก็จินตนาการออกมาแบบหนึ่งเหมือนกับที่แต่ละภาคเรามองสิ่งเดียวกันไม่เหมือนกันนั้นผีกระสือก็เหมือนกัน
เออ เออ เออ
นะครับที่มันมีลูกไฟจริงมันมีผีโพงอีกผีโพงนี่มีไฟอยู่ที่ปลายจมูกผมว่าอันเนี้ยมันล้ำมากจริงมันเป็นอาจจะเป็นผีโซลาร์เซลล์
เออ
อุ้ย สังเคราะห์แสงเหรออาจารย์
ที่มันสังเคราะห์แสงมันเก็บแสงกลางวันไว้แล้วมาใช้แสงกลางคืน
เออ ผีทะเลกับผีพลาย
ครับ
ตัวเดียวกันไหมอาจารย์
จริงๆในความหมายเนี้ยก็คือเป็นสิ่งเดียวกันผีพรายเนี่ยคือผีที่คนที่ตายไป
อยู่ในน้ำ
ออยู่ในน้ำแต่ว่ามันยังมีอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าตายพรายคืออยู่ๆก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุอันนี้เรียก
ครับ
อืม
ว่าตายพรายเรามาใช้กับต้นไม้ด้วย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ที่เราเรียกว่าต้นไม้ตายพรายตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
ตายพลาย อ่า
อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือใช้กับคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะมีสองแบบก็คือผีพรายแบบพรายทะเล
อืม
แล้วกับอันหนึ่งก็คือตายพรายคือผีผีตายพรายที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
โอ้
ผีอีกอย่างหนึงผมนึกขึ้นได้เลยผีที่แปลกมากเลยผีกระหัง
อ่า
เออ
อันนี้
อันนี้ อันนี้คือสายการบินเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
บินได้ กระพือปีกอาจารย์
เออ
ผีพวกนี้จะเป็นผีชาวนาเนาะต้องอยู่ทุ่งโล่งไม่อยู่ในป่าเป็นผีในวัฒนธรรมข้าวด้วยเพราะว่ามันต้องใช้
ไอ้ที่ตำ
ใช้กระด้ง
อ่า
กระด้ง
แล้ว
กระด้ง
บิน
ก็ต้องใช้
สาก
สากใช่ไหมครับ
อืม
ผีกระหังเนี่ยเดิมมันเขาเรียกว่าผีหางคือมันจะมีหางมันจะมีอาคมแก่กล้าจนหางมันงอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพวกใครเป็นผีกระหังเนี่ยเขาจะไม่ให้ใครไปจับก้นกลัวรู้ว่ามีหาง
อ๋อ
โอ้นี่เราคุยถึงผีไทยนะ
ครับ
ก็ยังมีผีแต่ละภาคถ้าเราคุยถึง ต่างประเทศเรานึกถึงผีจีน ดิ้ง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 
ต้องกระโดดกองกอย
ผีกองกอย
อ่าใช่ป่ะถ้าเป็นผีฝรั่งมันก็จะเป็นพวกซอมบี้
อ่าใช่พี่
แต่ทุกอย่างผีทุกผีมีความน่ากลัวหมดทุกผี
ใช่
แล้วก็ความลี้ลับความพิเศษแต่ละประเทศประเทศผมว่าบ้านเราอ่ะมันเจิดกว่า บ้านเราหายตัวได้ด้วย
อ่าใช่
หายตัวได้ด้วยเขาไปสิงได้ด้วยบางตัวนี่บินได้บางตัวมีแสงในตัว มีหลากหลายนะ
ครับ
ฝรั่งว่าสูงไหม สูง
สูง
มาเจอเปรตบ้านเราเนี่ย
เออ
ใช่ป่ะเยอะนี่ยังไม่พูดกันเยอะนะผีเนี่ยเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่
พูดถึงเรื่องผีแล้วครับพี่
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับละครของเราช่อง Workpoint ฮะบ้านผูกวิญญาณอย่าเพิ่งไปไหนเพราะช่วงหน้าตัวแทนนักแสดงนำจะมาพูดคุยกับเราด้วย
เฮ้ยอามคุยเลยนะพี่ไม่คุย
เอาทำไมพี่
พี่กลัวผี
<laughs> คนคนมาคุยพี่ <laughs> แต่วันนี้ครับขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรอภิลักษณ์เกษมผลกูลครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับขอบคุณ
คุณอาจารย์ครับผม
อาจารย์ไก่ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย